เอาตอนนี้แหละ อ้าว ตอนนี้ข้าวเหนียวเราได้มาแล้วนะ ข้าวเหนียวพันธุ์อะไรเนี่ย
ข้าวเหนียวเขี้ยวงู เขี้ยวงู
เขี้ยวงู ตอนนี้แช่น้ำกี่ชั่วโมงข้าวเหนียว
โอ้ แช่ตั้งเมื่อวานแล้วงั้น
อ๋อ แช่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อ๋อ 3 ชั่วโมง
หนึ่งคืนไปแล้วค่ะ
อ๋อ หนึ่งคืน ตอนนี้ผสมกับถั่ว ถั่วดำเนี่ย ข้าวนี่ประมาณ 2 ถังใช่ไหม ประมาณ 2 ถัง
ประมาณ 2 ถัง
ถั่วดำนี่กี่กิโล 2 กิโลครึ่ง 2 กิโลครึ่ง ใช่ ใช่ ตอนนี้ผสมกันไปนะ แล้วก็
ต้องให้มันแหลมไว้
ให้เข้ากันนะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป ต่อไปก็จะเป็นใส่อะไรอีก กิจกรรมที่มีการสวดมนต์ข้ามปีนะ ของที่พักสงฆ์บ่อน้ำร้อนเจริญธรรมวันนี้ เช้าของวันที่ 31 ธันวาคม ก็จะมีการเผาข้าวหลามก่อนจะสวดมนต์ข้ามปี เพื่อจะแจกเป็นทานนะ ใครมีโอกาสมา
สวดมนต์แล้ว
แจกข้าวหลามเด้อ
แจกข้าวหลาม แจกข้าวหลามนะ
วัน
นี้สูตร เป็นสูตรของแม่ชุติมานะ แม่ชุติมา
ไม่รู้จัก รู้จักแต่แม่กุ
เออ ต้องรู้ ต้องเรียกแม่กุ เขาถึงจะรู้
อยู่
ที่มามันไม่ค่อยรู้ชื่อจริง
อยู่ดงพริกแจวนะ ผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นนะ ข้าวหลาม อุ้ย ขายดีอร่อยนะ โยม อร่อย ข้าวหลามเจ้านี้ ดังไปทั่วโลกนะเนี่ย ไม่ธรรมดา จริงๆ จริงๆ นั่นแหละ อ้าว ตอนนี้
แต่มันไปแถวชลบุรี
ตอนนี้สูตร ตอนนี้หลังจากคลุกเสร็จ คลุกเสร็จแล้วเนี่ย
ตะกี้เอา นาทีเอา
โยมบอกห้ามใช้ทัพพี ใช้มืออย่างเดียว
ถั่วมันเละไง ถั่วมันเละ
อ๋อ ถั่วมันจะเละ ตอนนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ ตอนนี้กะทิ กะทิในหม้อนี้ ใช้กะทิทั้งหมด ช่างดอน ช่างดอน กี่ลูกนะ
26
34 ลูก 34 ลูกเนาะ แล้วคั้นมาได้หม้อใหญ่เลย
เดี๋ยวพอก่อย
แล้วในกะทินี้เสร็จ ก็จะมีการปรุงในกะทิโดยใช้เกลือ เกลือเม็ดใช่ไหมโยม ใช้เกลือเม็ดนะ ใช้เกลือเม็ด โขลกให้ละเอียดจำนวน 3 แก้ว 3 แก้ว แล้วชิมดูนะ ชิมดูด้วยนะ
เองนั่นแหละ
เห็นไหม
ชั่วเลย
เนี่ย
ปาดชั่วเลย
เห็นไหม ตอนนี้ก็เติมน้ำตาลนะ ใส่น้ำตาลทรายนะ น้ำตาลทราย
เอาไปเก็บไว้ก่อน ไปเลยนะ มันยัง
เขาก็จับ จับขั่วของจับเข้าของเนาะ เออ เวลาไข่คนก็
เนื้อสองแก้วมันไม่หือไม่สือไม่สาเลยน่ะ
หม้อ 45 3 โลพอดี
สองแก้วน้ำน่ะ
ตอนนี้น้ำตาล 3 โล
ไอ้เกลือ 3 แก้ว พอดีเป๊ะ แล้ว 3 แก้ว ก็เหมือนกับเราทำ
ใส่ไปเลย
ใช่ไหม
มันไม่หวานหรอก ดูน้ำสิ เคยแล้ว ของหนูใส่ละ 2 โล 2 โล หม้อเล็กหม้อ 30 50 บอก หม้อ 30 ของเรา
นี่กี่บอกของเขาเนี่ย
200
อ๋อ 200 ก็บอกใช่ไหม
200 ก็หารเลย
หม้อ 45 เนี่ย
200 กระบอก
200 ก็หารเลย ทำ 50 น้ำตาลตัวใด
ก็หม้อเบอร์ 45 ไง
4 โลอ่ะ เอ้า
จะกิน 4 โลอ่ะ นี่มันมี 3
โลนะ
อ้าว
ถ้ามันบ่หวานกินไปเลย
แล้วใครว่ายาวมาแหมมาน้ำตาลน่ะ มันบ่สิพอน่ะ
จะบ่เหลือเกียร์สองแก้วมันยังบ่ถือบ่ซื้อเนี่ย
น้ำเป็น
นี่
เออ หม้อ 45
ใครหาสาน้ำตาลเนี่ยพาไปไหนอ่ะ
ใส่น้ำตาล น้ำท่าว่าค่ะ
ตอนนี้ขั้นตอนการกรอกละ กรอก พอสูตรได้เต็มที่ ไหนกรอกมันต้องให้มันเต็มขนาดไหน อะไรแบบไหน กะมันดูยังไง เดี๋ยวดูอยู่
สองสามข้อมือ
สามข้อมือใช่ไหม
แค่นิ้วชี้ก็
อ๋อ เคาะให้มันลงหน่อยแล้วก็ค้างไว้สามข้อมือนะ
เอาแป้งไปตั้งนี่แม่ ไม่ต้องไปแห้งนะ เดี๋ยวปองแดง
ที่เขาไม่ใส่เต็มมาเพราะเผื่อให้ข้าวมันสุกมันบวมขึ้นใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
มันขึ้นใช่ไหม มัน อ๋อ
ขึ้นอยู่ แล้วเราก็จุกอีกล่ะ
อ๋อ ต้องจุกด้วย จุกก็ใช้จุกใบเตยน่ะ ใบเตยที่อยู่ตรงนั้น ทำเป็น
ไม่ จุก ถ้าเอาใส่ตรงนั้นมันไม่ได้ ถ้าเอาไปขายนะ มันจะบูด ใบเตยอยู่ไม่ได้ไม่นาน
อ๋อเหรอ
นั่นน่ะ ถ้าใส่ไปขายอ่ะ ใส่กินน่ะใส่ได้
อ๋อ
ข้าวนึ่งเนี่ย เขายังไม่ใส่เลย
อ๋อ
นึ่งขายน่ะ เขาบอกว่ามันจะบูด
อ๋อ จำไว้เลยนะพวกเรานะ อย่าไปใส่ซี้ซั้วนะ ถ้าคิดจะทำขายก็ต้องใช้ใบตองเนาะ ถ้าใช้ใบเตยเขาบอกอาจจะบูดได้
ใช่
เนี่ยนะ
แต่ว่ามันหอม ใส่ได้
เขานึ่งข้าวขายน่ะ เขาไม่ใส่ ถามเขาแล้ว เขาไม่ใส่ เขาบอกว่ามันจะบูด ข้าวขาย นึ่งกิน นึ่งอะไรเนี่ย กินใส่ไปเลย นึ่งกินตามบ้านเนี่ย
ขนาดนี้ นี่ 200 กระบอก
เนี่ยมันใช้เวลาเห็นไหมเนี่ย ป่านนี้เรายังไม่ไปไหน <laughs> กรอกข้าวเลยแม่
มันยากเหมือนกันเนาะ
กว่าจะ
กว่าจะเป็นข้าวหลาม
เนี่ย ใครก็จะไปขอ
เอ๊ะ
บางคนมันต่ออยู่นั่นแหละ
เห็นไหม
จะบอกให้
ยังไม่
อยากได้
ต่อแล้ว ต่อแล้ว
อ๋อ ต่อราคา
ไม่ต่อนะโยมนะ มัด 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 เอาแถมให้บอก
โอ้
แป๊บนึง ใจเย็น
ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ถ้าผ่านไปผ่านมาอย่าต่อกับแม่ค้าเลย มันทำยากเกิน
จริง จริง
ให้มันพอ ให้พอได้ค่าโรงค่าแรงค่าขนมให้ลูกให้เต้าหน่อยนะ ต่อมากไปเดี๋ยวคนทำก็เบื่อไม่อยากทำ ทำแล้วไม่คุ้มเนาะ
เหมือนที่เขาไปเอาหน่อกาย หน่อกาย หน่อนั่นน่ะ หน่อไร่น่ะ หน่อขายต้มน่ะ
เออ
อย่าไปต่อ มันเอานะ มันยุงมันนะ ยุงมันขบนี่น่ะ เขาสมมติตั้งเหนือเขาว่านะ
ไปเอาหน่อไม้อะเนาะโอ้ย
แม่
สงสาร
แม่ขา อย่าว่าหนูใช้นะคะ ไปเอาโต๊ะมาให้หนูนั่งตัวที่ตูดมันต่ำไว้หน่อย ไปได้ ป้า
ต้องจับไปขนน่ะ อันมันโก่นแตกนะ ไม้มันแก่
นี่ไง
มันใจ้ไม้หนุ่ม
นี่
ถ้าไม้ปี๋นี้แค่นี้ไม้ปี๋แล้วนะเนี่ย
ก็ยังว่าอยู่ ตายแล้ว ไอ้ใครจะดูน้ำอีกก็เนี่ย เราน้ำนี่
แล้วนั่นน่ะ มันขี่รถไปมาไปมาหั่นน่ะ ลงข้ามมันนั่นหั่นน่ะตัว
แม่ก็ดูแลน้ำยังดีน่ะ
เออ อย่า
น้ำประปา
ตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ต้องกรอกกะทิลง เอาพอก่อน พอก่อน
เดี๋ยวนะ
เออ นะ พอ ตัวเองกรอกเลย ตัวเองกรอก กรอกดู กรอกให้เต็ม
เอาน้ำตาลปี๊บกับซอสซีอิ๊วขาวภูเขาอย่างนั้นใส่ลงก่อน ให้มันไหม้ก่อน
เนี่ยเห็นไหม เขาจะเดือดปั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 ด
น้ำตาลปี๊บนั่นแหละ มันจะปางหอม
อีก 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 อีก
เปื่อย
อ้าว พอ พอก่อน ไม่เดือดละ เอง พอก่อน เดี๋ยว หยุด
อันนี้หยุดก่อน
อันนี้หยุดก่อน
รอให้ถ้าน้ำแห้ง ต้องเอาน้ำนี่เติม
หลวงพ่อพูดไปด้วยสิ
อ๋อ
อันนี้คือการกรอก
อันนี้คือกรอกน้ำนี่ นี่เขากำลังเดือดเห็นไหม
เดี๋ยวถ้า
ก็ไล่ลม ลมก็ไล่
ใช่
ต้องเคาะไหม
ไม่ ไม่
ไม่ ไม่เคาะแล้ว อย่างนี้อะ ไม่เคาะแล้ว
อ๋อ
ถ้าว่าไอ้ ถ้าน้ำ ถ้ากะทิแห้งแล้วเราก็เติมอีก
วาง
อ๋อ เอา เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
เนี่ยเขากำลังเดือดอยู่ เขากำลัง
เออ กำลัง มันไล่ลม ไล่ลม แล้วก็ปิดฝา
จ้ะ
ปิดฝา
ก่อน
เวลา
แค่บอก เดี๋ยวสาธิตก่อน
เออ เอาเวลานั้นก็จะพับตัวนี้ปิดเข้าไป นี่ ใบเตย
เอาใบตอง เอาใบตองมาพับครึ่งนึง แล้วก็เอาใบเตยไว้ข้างนอก ถ้าจะดี
กลัวไม่พอใช่ไหม เยอะแยะเลย
ใช่ เขากลัวข้าวบูด
อันนั้นเทใส่เลย
อ๋อ
เนาะ
ไม่
ก็พับอย่างเงี้ย ถือว่าเรียบร้อย
อันนี้
หลังจากนี้ก็รอเผา
ยายสม
จ้ะ
เออ นี่เห็นไหม เห็นไหม
ใช่ ก็เลยต้องเอามาส่งศพมาบำเพ็ญกุศลที่วัดตากสิน
เขาถวายไอ้นั่นไง
ถวายนี่ไม่ได้ไง มันเขาเนี่ย นี่
จังหัว